ผมลองคิดดูแล้วนะครับว่ายังไงผมก็จะ modify แบตตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยว่า จะแกะดูนะครับว่าข้างในมันจะ มี ตัวแบตเตอรี่ กี่ตัวนะครับ มันจะได้ ห้าสิบ แอมป์จริงๆหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ไม่ได้ต่ออะไรเลยนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้เฉยๆนะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์ สิบสี่จุดแปด วัตต์อาว สี่ร้อย มิลลิแอมป์อาว อ่าไม่ใช่ สี่ร้อย ครับ โทษที สี่พัน มิลลิแอมป์อาว ก็ สี่แอมป์ <coughs> มันเอาเซลล์ตัวนี้ นะครับ สามตัว ตัวละ สามจุดเจ็ด มาอนุกรมกัน ก็แสดงว่าแอมป์ที่ได้นะครับ แค่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ ไม่ถึง ห้า แอมป์ด้วยซ้ำ สรุปว่า ผมโดนหลอกนะครับ โอเค ก็คือแบตก็มีเท่านี้นะครับ ตัวนี้ วางไว้เฉยๆนะครับ ไม่ได้ต่ออะไรนะครับ ตรงขั้ว เนี่ยครับ รอยอนุกรมกันเนาะ ตรงนี้บวก บวกตรงนี้มาเข้าลบ น่าจะประมาณนี้นะครับ จริงๆด้วยครับนี่บวกลบลบมาบวกมาอนุกรมกันนะครับขั้วสองขั้วนี้ เอาไปใช้งานนะครับ โอเคครับมีแค่นี้นะครับสรุปนะครับก็คือมีแค่แบตเตอรี่ สามจุดเจ็ด โวลต์ สาม ลูกนะครับสามเซลล์เอามาอนุกรมกันนะครับ ได้ สี่พัน มิลลิแอมป์เองนะครับ ไม่ใช่ ห้าหมื่น อย่างที่โฆษณานะครับตัวนี้หลอกลวงเนาะ โอเค โอเคครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ